สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกต่อเรื่องผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวนี้เลย แบรนด์ชมจันทร์ค่ะ ที่ใช้อยู่ตอนนี้ เซตหนึ่งก็จะมีสามตัวค่ะ มีสบู่ สบู่ก็เป็นแบบนี้ นี่สบู่ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้กันแดดนะคะ อันนี้คือเป็นกันแดด กันแดดของเขาเป็นเนื้อรองพื้นนะคะ เป็นทั้งบำรุงไปในตัว และเป็นเนื้อรองพื้นในตัวเลย เออ ก็แบบว่าใช้กระปุกนี้กระปุกเดียวเอาอยู่ทั้งวันเลยอะ่ะ อยู่ได้ทั้งวันเลยอะ่ะ อันนี้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปหารองพื้น ให้วุ่นวายเลย ตัวนี้ตัวเดียวเลย ใช้ดีเวอร์ ส่วนกลางคืนก็เป็นอันนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่กลางคืนก็จะเป็นสี ตัวครีมข้างในก็จะเป็นสีออกชมพูอ่อนๆหอมมากเลย อันนี้เป็นกลิ่นทับทิมนะคะ เพราะว่าเขาสกัดมาจากผลทับทิมอะค่ะ คือใช้ดีมาก ราคาแบบน่ารักมากเลยอะ เซตหนึ่งเนี่ยสามอย่างอะ ราคาสามร้อยกว่าบาทเอง แล้วใช้ดีมาก ใช้เห็นผลไวมากอะ คือครีมเขาดีมากค่ะ confirm เลยอะ เพราะว่าไม่เคยอัดวิดีโอนะคะ ไม่เคยมารีวิว ไม่เคยอะไร แต่คือใช้ตัวนี้แล้วมันเห็นผลจริง ก็เลยอยากให้พวกเพื่อนๆสาวๆแบบว่าที่แต่งหน้าบ่อยๆเนาะ แล้วที่แบบชอบเป็นสิวอุดตัน และสิวแบบสิวหนองอะไรอย่างเงี้ย ให้อยากให้ไปหาลองใช้ดูอะ คือมันใช้ดีมากอะ สบู่ข้างในเขาก็หอมมากเลยนะคะ สบู่เออบอกก่อนนะว่าสบู่อะเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียว สกัดมาจากแอปเปิลเขียว แล้วก็ล้างหน้าได้สะอาดมาก รูขุมขนนี่แบบกระชับมากเลยอะค่ะ อันเนี้ย คือหน้ากระชับไปด้วยแล้วลดสิวไปด้วยอะอืม คือเซตนี้มันดีมากอะแบรนด์ชมจันทร์อะคือรักเลยอะเพราะว่าราคาก็น่ารักอะแล้วแบบทำให้หน้าแบบว่าเออหายได้อะเออปลื้มมากเลยก็เลยมาแบบว่าอยากรีวิวให้ดูอะให้เพื่อนๆไปลองกันนะคะ ราคาน่ารัก เนี่ยค่ะ นี่คือกล่องนะคะ กลับหัวไปหน่อย โอเคค่ะ มาบอกต่อแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ